พอดีพี่อ้อได้ขับรถผ่านเข้าไปในซอยใกล้บ้านนะคะ ก็มีบ้านของเพื่อนบ้านอยู่หลังนึงนะ เขาปลูกต้นพวงชมพูเอาไว้หน้าบ้านค่ะ ปลูกเอาไว้ริมรั้วนะคะ ซึ่งก็มองดูแล้วสวยงามมากๆเลย ก็เลยอยากที่จะเอาคลิปมาฝากทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับต้นพวงชมพูกันนะคะ ต้นพวงชมพูจัดเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดเล็ก มีมือสำหรับยึดเกาะเพื่อการทรงตัว และสามารถเลื้อยพันสิ่งต่างๆ ไปได้ไกลประมาณ 40 ฟุต ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด การตอน และการปักชำกิ่ง พวงชมพูเป็นไม้กลางแจ้งที่ต้องการแสงแดดมาก ชอบน้ำปานกลาง เจริญเติบโตได้ดีในดินแทบทุกชนิด พวงชมพูออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ซอกกิ่ง และที่ปลายยอด บริเวณปลายช่อจะมีมือสำหรับยึดเกาะสิ่งต่างๆ เพื่อเป็นการพยุงตัว ดอกจะมีสีขาวและสีชมพู แก่บ้างอ่อนบ้างสลับกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีดอกเป็นสีชมพูค่ะ สรรพคุณของพวงชมพู รากและเถาใช้เป็นยากล่อมประสาท ช่วยให้นอนหลับ โดยการใช้เถาประมาณ 1 กำมือ หรือใช้รากประมาณครึ่งกำมือ นำมาต้มกับน้ำ 4 แก้ว ต้มให้เหลือน้ำ 2 แก้ว ใช้ดื่มก่อนนอนครั้งละ 3 ช้อนโต๊ะ ก็จะทำให้หลับสบายค่ะ ส่วนประโยชน์ของพวงชมพูก็คือ ยอดอ่อนและช่อดอกที่ยังไม่บานเต็มที่ สามารถนำมาลวกให้สุก หรือนำมาชุบแป้งทอดรับประทานได้นะคะ เราสามารถปลูกพวงชมพูเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ทั่วไป เพราะว่าดอกมีความสวยงาม สีเย็นตาไม่ฉูดฉาดจนเกินไป พวงชมพูเป็นไม้ปลูกง่าย และสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี ไม่มีโรคและแมลงรบกวนจนถึงขั้นเสียหาย สามารถปลูกลงกระถางและมีหลักให้ยึดเกาะ หรือสามารถที่จะปลูกเป็นซุ้มเพื่อให้ร่มเงาก็ได้ พวงชมพูออกดอกดกมากในช่วงฤดูแล้ง ประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน แต่ควรปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง เพราะเป็นพันไม้ชนิดที่ต้องการแสงแดดมาก รดน้ำให้แค่พอชุ่มก็พอไม่ต้องแฉะมาก แค่นี้ต้นพวงชมพู ก็ออกดอกงามตลอดทั้งปี ให้เราชื่นชมได้แล้วนะคะ